บุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการสกรีน คัดเลือก เลือกเฟ้นคนที่จะเข้ามารับภาระหน้าที่อันทรงเกียรตินะใครที่บวชพระได้เนี่ยรูปหล่อทุกคน เออ ศีลก็ทำให้กายสะอาด วาจาที่มีศีลแล้วทำให้บริสุทธิ์ ใจที่ มีปัญญาแล้วก็หมดจด อนิจจังทุกขังอนัตตารู้ล่วงหน้าเสียก่อนไม่ร้อนใจ สุขทุกข์ดีชั่วผิดถูก ไม่ได้ไม่มีตึกอยู่หรอกก็มีถ้ำคือคูหาร่างกายนี้เป็นที่อาศัย แล้วก็ทั้งหมดก็ฝากอยู่ที่ใจอย่างเดียว สุขทุกข์ สบายใจที่ยังมีกิเลสอยู่ก็เรียกว่ากามสุข สุขที่หมดจากกิเลสก็เรียกว่า อะไร สุขที่ไม่เจือด้วย กามคุณ เป็นสุขที่บริสุทธิ์สะอาด เมื่อได้สุขที่บริสุทธิ์สะอาดแล้วถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ก็ไม่ได้ยากนะอย่างนี้ ทำได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร มีกำลังทำได้ก็ทำทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ บริสุทธิ์ ถ้าเราทำได้เราก็รักษาสถานภาพ ของความเป็นพระเราได้เป็น รอบรู้ รู้ให้ทั่วทั่วรู้ให้เยอะๆรู้รอบ เมื่อเราได้ทำสามอย่างนี้แล้วก็ นำสามอย่างที่เรามีเนี่ย พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตน อนิจจังทั้งนั้นในการคิดตัวเองนิจอนิจจังลงนั่งเหงา ว่าโอ้โหเอ๋ยเอ๋ยโอโลมังโลโมนิจจัง ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่รับเข้ามาอยู่ในสังฆมณฑล ไม่สามารถที่จะมาสัมผัสกันกับธรรมาธิปไตย ที่มีเสียงเด็ดขาด แม้เสียงเดียวค้านก็ไม่เป็นพระ ตรงนี้ท่านต้องจำไว้ด้วย ทำความสำคัญมากๆและให้รู้จักเคารพในเสียง ที่เขาให้เรามาเนี่ยจะในฐานะก็ได้แม้แต่เสียงเดียวเสียงหนึ่งก็ถือว่าให้สำคัญ เพราะในท่ามกลางสงฆ์เนี่ย ขณะที่เรา อาจารย์สวดญัตติของเราให้ขึ้นมา ด้วยสัญญาสามข้อนะ ที่จะเข้ามารับ ธรรมาธิปไตยหรือได้รับเสียงเป็นเอกฉันท์เป็นธรรมาธิปไตยแม้เสียงเดียวค้านก็ไม่ได้ แต่จะต้องถือหลักสามข้อไว้ ให้เสมอด้วยชีวิต ท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าหน้าตำบลในส่วนมากก็เป็นพระอุปัชฌายะ อุปัชฌายะมาหมดแล้วแต่ละละสิทธิ์ใดที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกับธรรมวินัยเนี่ย ต้องทำสามข้อ ท่านคงนึกได้นะแต่ผมจะไม่บอกที่นี่ท่านไม่เป็นปัญหาเนี่ย ท่านก็คงไปนึกได้แหละ ว่าบวช ก่อนที่มาเป็นพระเนี่ยต้องถือปฏิญญาสามข้อ จากอุปัชฌายะว่าอย่างไร ท่านทบทวนไปแล้วจะนึกได้ว่าท่านจะต้องให้เขาถือสามข้อนี้ก่อนที่จะรับเข้ามาทดสอบให้คณะสงฆ์ลงความเห็นโดยไม่มีเสียงค้านได้หรือไม่ ข้อหนึ่งโอปายิกัง อุบายที่ชอบประกอบด้วยอุบาย อุบายคืออะไร อะไรที่ชั่วก็ไม่เอาอะไรที่ดีให้เอาให้รู้ชั่วให้รู้ดี โอปายิกังให้รู้ทั้งสอง ปฏิรูปังก็ต้องละชั่วทำดี ข้อที่สองง่ายๆนะ ปฏิการที่สามปาสาธิเกนะสัมปาเทหิบวชมาแล้วเนี่ยต้องรักษาศรัทธาของพ่อแม่ญาติพี่น้องญาติโยมไม่ได้ ถ้าได้สามข้อนี้เราถึงจะรับท่านเข้ามาเข้าสู่ที่ชุมนุมสงฆ์ให้ประกาศกันว่าผู้นี้สมควรที่สงฆ์ย้ายความไว้วางใจหรือไม่สามครั้ง สี่ครั้งเป็นการจตุตกรรมวาจา ถ้าไม่มีเสียงค้านขึ้นมาแม้แต่เสียงเดียวท่านก็รอด ถ้าเกิด ใครที่ค้านขึ้นมา แต่บางทีทำให้สะดุ้งนะขณะที่ยังไม่จบกับพระไอขึ้นมาเลย <laughs> นึกว่าจะค้านเลยสะดุ้งเหมือนกันนะแต่ส่วนมากนาคก็ไม่รู้หรอก พอผ่านมานี้ได้นะได้สวดญัตติออกมา พอโสภาเสยยะครั้งที่สามท่านก็ได้ภาวะ ของความเป็น พระที่มีสิทธิ ในการที่จะเป็นผู้บริหาร ตัวเองและบริหารพระศาสนาต่อไป แต่ก่อนที่จะถึงพระนั้นนะไม่ใช่ง่ายนะ เนี่ยขอฝากไว้กับท่านเจ้าคณะ ตำบลทั้งหลาย เมื่อบวชแล้วเนี่ยเณรไม่นับเท่าไหร่ก็ได้แต่เป็นพระหนึ่งถึงห้าเรียกว่านวากาศเนี่ย ห้า ถึงเก้ามัชฌิมะ สิบขึ้นไปเรียกว่าพระเถระ เนี่ยต้องทราบตรงนี้ไว้ ถ้าพระที่จะให้ศีลเณรได้เนี่ยอย่างน้อยต้องห้าพรรษาขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าเป็นพระ มัชฌิมะที่มีภูมิที่จะให้ระเบียบแบบแผนแก่สามเณรได้ แต่ถ้าหากว่าไม่มีพระยังไม่ถึงถึงห้าพรรษาแต่รู้สึกว่า สามข้อนี้ยังใช้ได้โอปาธิกรรมปฏิรูปังภาษาติเกณสัมปาเดหิ สักสามพรรษาไปแล้วหรือสี่พรรษาเนี่ยหลับตาสักข้างนึง <laughs> เอา ก็แล้วแต่พฤติกรรมใช้ได้อันนี้ไม่ได้แบบนะผมมาพูดให้ทัศนะท่านเฉยๆแต่ถ้าทำก็คงจะไม่ตกนรกหรอกแต่ถ้าตามวินัยเนี่ยควรจะห้าพรรษาไปแล้ว และผู้ใดที่อยู่ไปถึงห้าพรรษาแล้วเนี่ย ถ้าออกไปไปตั้งยังไม่ทันห้าพรรษานะไปตั้งสำนักไปตั้งตัวให้เป็น ครูบาอาจารย์เนี่ยโดยที่ไม่มีสังกัดนะ ถ้ายังไม่ไม่ถึงห้าพรรษาเนี่ยไปสร้างวัดสร้างอะไรโดยไม่ได้รับความยินยอมหรือดูแลจากผู้ปกครองตามลำดับชั้น โดยเฉพาะจะไปสร้างวัดสร้างวาก็ต้องตั้งเจ้าคณะตำบลในรู้เลยแต่ถ้าไปสร้างในประเทศเนี่ย ยังไม่เป็นยังไม่เป็นวัดยังไม่เป็นอะไร เขาเรียกว่าโสเพณีไร้โซ่ ผมพูดให้ให้แรงๆไว้หน่อยจะได้จำถ้าไม่มีซ่องก็มันใครไปนั่นก็ผิดกฎหมายถูกจับแต่ถ้ามีที่รับรองอะไรไปแล้วนี่ก็ ที่ทั้งหมดเนี่ยที่พูดมาตั้งแต่ต้นถึงยืดยาว มาทบทวนสิ่งหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบ หนึ่งถึงห้าพรรษาเนี่ยก็เรียกว่าเรา ถ้าพ้นห้าพรรษาไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะพ้นนิสัย คำว่านิสัยก็คือไม่ต้องให้ถ้าไปอยู่แล้วก็ไม่ไม่ต้องถือนิสัยจากครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะอบรมธรรมวินัย แต่ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยต้อง รักษา นิสัยเนี่ยให้ ให้เป็นมัชฌิมะจนถึงพระเถระ ที่วัดของกระผมนะ อบรมตั้งแต่สิบพรรษาแล้วก็ยัง ไม่พ้นไม่ปลดนิสัยนะ ผมเป็นเณรอยู่กับท่านนะเป็นพระ หลวงพ่อเนี่ยอายุก็ จะห้าพรรษาไปแล้วทำไมยังไม่ปลดนิสัยให้เขาล่ะ ท่านก็บอกมันยังไม่พ้นนิสัยยตกะ ฮะพ้นจากนิสัยนิสัยพุทธกะนะ แต่ถ้ายังเห็นแก่ได้ไม่รู้จักอะไรอะไรทำผิดกันไม่เอื้อเฟื้อก็ทำไม่ได้ยังตะกละอยู่ยังไม่พ้นนิสัยยตะกละก็ยังไม่ไม่ยกไม่ไม่ไม่ปลดนิสัยให้ ที่พูดเนี่ย พูดตามเรียกว่าความเห็นชอบของพระอุปัชฌาย์ เห็นว่าถึงแม้ว่าพ้นพรรษาไปแล้วอย่างพฤติกรรมยังไม่น่าไว้ใจยังไม่ปลดให้ นั้นสิ่งเหล่านี้เรื่องเล็กๆน้อยๆและเมื่อเรายังอยู่เป็นพระนวากาอยู่เนี่ย ก็เรียกว่าอะไรต่างๆก็ยังไม่มั่นคงแน่นอน นั้นพระนวากาตั้งแต่หนึ่งถึงห้าพรรษาเนี่ย ก็ให้ทำความสำคัญไว้สองอย่างในการที่จะบวชในธรรมวินัยนี้ หนึ่งสตรีสองสตัง อันนี้จะประคุณสมเด็จพระญาณวโรดมประยูรสันตังกโร ท่านก็พูดเสมอประชุมทุกครั้งเป็นพระเราระวังนะสตรีกับสตังนะ สตรีเนี่ย ทุกสิกขาบททุกข้อเลยนะพระวินัยเนี่ยที่จะไม่ไม่เกี่ยวด้วยสตรีนี่ไม่ค่อยมี ปาราชิกสี่ก็มีสังฆาทิเศษสิบสามก็มี อนิยตสองก็โดยตรง แล้วก็ เสกียวัตร เสกียปาจิตตีเก้าสิบสอง แล้วก็ทุกกฎเสกียวัตรเจ็ดสิบห้าที่คณะสมถะเจ็ด ก็เกี่ยวด้วยสตรีโดยมาก เพราะนั้นเป็นพระเราเนี่ยระวังอยู่สองอย่างสตรีกับสตัง สตรีทำไมต้องระวังเพราะว่า ผู้ใด มีความไม่หวั่นไหวต่อความเบ่งบานของดอกไม้บาน อาการเยื่อนกายของสตรีสาว เด็กแรกคลอด ลมพัดยอดหญ้า ถ้าใจเราไม่อ่อนไหวไปกับธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่พระหรือสมณะก็เป็นดีรัจฉาน ใจมันไม่ได้ สัมผัสกับความงดงามตามธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องทำความรู้สึกไว้เสมอว่า สตรีแม้จะเป็นสิ่งที่งดงามก็จะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะกับพระ นั้น บาสกที่วัดหลวงสำรวจวิถีสมุทร สมัยหนึ่งที่ผมก็ยังเป็นพระ พระ พระหนุ่มๆแล้วกัน ตอนนี้ก็หนุ่มเหมือนกันนะแต่หนุ่มเหลือน้อยแล้ว ครับท่านก็เขียน คำกลอนให้กับพระที่มาบวชนวากาศ เป็นเตือนใจนวากาศว่าเป็นพระให้ระวังไว้สองอย่างโดยเฉพาะสตรี บวชเป็นพระละกิเลสวิเศษสุด หวังยึดชุดธรรมวินัยดังใจหวัง ขึ้นต้นว่าเสียงแจ้วแจ้วแว่วกังวานผ่านอากาศ กวนประสาทโสดฉันให้ปั่นป่วน นวากาศภิกษุผู้แม่เอ๋ยเผยสำนวนช่างผันผวนพลิกแพลงแสลงใจ บวชเป็นบวชเป็นพระละกิเลสวิเศษสุด หวังยึดชุดธรรมวินัยดังใจหวัง มักมีมารผานตบะพระให้ฟังเจ้ามานั่งลอยหน้าพร่ำพาที จำพวกมารบางประเภทมีเล่ห์ลึก ชวนพระสึกไม่มีจิตคิดปัดสี คฤหัสถ์วิสัยไม่ใยดีชอบหลวงพี่ที่รอคอยก่อกวน ผมบอกที่แต่แรกแล้วว่าคนที่รอทุกองค์ไม่สูงไม่ต่ำไม่ดำไม่ขาวไม่อ้วนไม่ผอมรอทุกองค์สมณะใช่พระปูนหรืออีก ถูกสะกิดบ่อยๆก็พลอยปวด อันรูปร่างช่างวิไลใจเป็นนวล เสียงก็ชวนกลิ่นก็ชื่นรื่นอารมณ์ พอเข้าถึงสัมผัสก็กลัดกลุ้ม ให้ร้อนรุ่มในอุรามาผสม อยากจะไปสวรรค์ถึงชั้นพรหม เลยเลิกห่มผ้าเหลืองเครื่องออกทิพย์ เพราะต้องคนวนรักปักอุระบ่มตบาทไม่ทนเสียคนหญิง ถูกของสอนอ่อนอนงกระจงยิงเลยต้องวิ่งจากวัดผลัดจีวร อันนี้ท่านให้ไว้ ผมก็ จำได้ ได้ถามว่าทำไมถึงจำได้ มีสีกาหรือเปล่าก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ผมก็อยู่กับสมเด็จมาไม่พลาดไปไหนเลยตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเณรเป็นพระจนกระทั่งท่านมรณภาพเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปมีแขกพิเศษกันน้อย อยู่กันมาตลอดเลย ก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ในเรื่องเหล่านี้นะ นั้นทั้งหมดเนี่ยก็เมื่อเราผ่านอวกาศมาได้ขอโทษนะไม่เกรงใจแล้วแม้แต่พระเถระก็ไม่ง่ายนะ ใช่ไหมเออ เรื่องเล่าเรื่องยาอาตมาไม่เกี่ยวแล้วแต่พูดถึง เห็น อะไรเห็นซ้ายได้เมื่ออายุมาก แล้วพระที่อายุมากมากทำอะไรผิดที่ลงวินัย เขาก็มักจะยกให้นะเห็นไหมแต่ธรรมะนี่ต้องมี ธรรมะเนี่ยใจต้องสงบเห็นด้วยเมตตากรุณาที่อายุมากก็ต้องใช้เมตตามากๆถือธรรมะ เป็น มือซ้ายเมื่ออายุมากแล้วแต่ถ้าหนึ่งถึงสิบพรรษาอย่างนี้ต้องถือวินัยเป็นมือขวาไว้เคร่งครัดกับวินัย แต่ทั้งทั้งธรรมะและวินัยเป็นตัวเดียวกัน เป็นศาสดาตัวอันเดียวกันโยโคอานันทะ ธัมโมจาวินิโยจาเตสิโตปัญญโตโซโวมมัจเยนะสัทธาดูก่อนอานนท์ธรรมอันใดและวินัยอันใดที่เราบัญญัติแล้วที่เราแสดงแล้วแก่ท่านทั้งหลาย ขอธรรมะวินัยอันนั้นจงเป็นศาสดาคือผู้สอนให้แก่เธอทั้งหลาย และธรรมะวินัยก็คือกายวาจาใจ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามวินัยอยู่ในนี้คำว่าวินัยมีนัยยะสามอย่างหนึ่งมีนัยยะต่างๆวิ ต่างๆสองนำไปโดยพิเศษ สามเป็นเครื่องฝึก วินัยต่างๆก็มีอาบัติต่างๆหนักเบา ทั้งหนักทั้งอย่างกลางอย่างเบาคารุกาบัติ เป็นอะไรอาบัติที่แก้ไขไม่ได้อจินไตย อาเตสิ อะไรอเตติจาแก้ไขไม่ได้เตติจาแก้ไขได้ ปาราชิกหนักกว่าเพื่อนสังฆาทิเสสสกา แล้วก็ ปาจิตตีทุกขปาจิตก็อย่างเบาแต่ถึงอย่างนั้น หนักกลางเบา ผิดเท่ากัน ปาราชิกสี่สังฆาทิเสสสิบสามมุญยสอง พิเศษยปาจิตตีสามสิบปาจิตตีเก้าสิบสอง แล้วก็อธิกรณะสัมปทาน เสกยวัตเจ็ดสิบห้าอธิกรณะสัมปทานเจ็ด เสียเท่ากัน แต่ท่านคงไม่ไม่ไม่เห็นด้วยกับผมแน่ ก็เท่ากันได้ไงปาราชิกก็ต้องขาดสังฆาทิเสสต้องอยู่กรรมปาจิตตีก็ต้องแสดงตน แต่ผมหมายถึงให้ผลเท่ากัน คือเหม็นเหมือนกัน เหมือนขี้ขอโทษนะ กองเล็กกองใหญ่เนี่ยเหม็นเท่ากัน นี่คือโทษของการร่วมอาบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นพระแล้วก็ต้องพยายามระมัดระวัง พระที่ สาธุชนต้องการให้มีกายสะอาดวาจาไม่เศร้าหมองขุ่นมัวมีใจบริสุทธิ์นี่คือสมณะในพระธรรมวินัยนี้ซึ่งมีธรรมะและวินัยเป็นศาสดา ถ้าเราได้มีศาสดาแล้วหน้าที่ภาระที่เขามอบหมายหามอบหมายให้เนี่ย จะเป็น ทั้งพระ นวกาศมัชฌิมะเถระ มหาเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนมาถึงถึงกับ เป็นมหาเถรสมาคม เป็นผู้ที่มารับใช้พระพุทธศาสนาร่วมกัน เหมือนอะไร เหมือนนิ้วมือ ผมเอานิ้วชี้ นิ้วมือผมแม่มือเฮ้ยเก่งเว้ยเก่งยอด แต่เฮ้ยไม่เก่งอะไรนี่ไม่มีใครทำเฮ้ยใช้ทำนี่หน่อยโอ้โหไม่ไม่มีใครทำได้ให้ใช้นิ้วชี้ ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบพวกเราเก่งก็ให้แม่มือใช้ใครก็ใช้นิ้วชี้ อันนี้ไม่รู้จะไม่เก่งใช้ใครไม่ได้สูงกว่าเพื่อน อันนี้ก็ลดลงมาหน่อยเวลาจะทำคุณงามความดีใส่แหวนให้ อันนี้ทั้งเล็กทั้งสั้นไม่รู้จะทำอะไรแต่เวลาไหว้ใครก็อยู่หน้าเพื่อน ใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนถือดีอย่างนี้นะไม่มีประโยชน์เลย ไม่ได้ทำอะไรให้กับสังคมแม้แต่ตัวเอง มือที่ไม่มีพลังงานเลย แต่ถ้าเกิดพลังงานเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องทุกนิ้วต้องเข้าหากัน นี่คือความเสมอภาค แต่ถ้าให้แน่นก็กำเลย จะทุบใครก็ว่าไป แต่นี่ ทั้งธรรมะที่อยู่ในกำมือเนี่ยคืออะไร พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ธรรมะอยู่ในกำมือวินัยอยู่ในกำมือแล้วเป็นได้ทุกอย่าง ที่ผมต้องเอามือนี้ให้ดูเลย ก็สงวนมือข้างขวาไว้จะไม่ค่อยได้ให้ใครเห็น เพราะถ้าเขาเห็นแล้วเขาจะไม่ไว้ใจเลยก็จะไม่คบเลย นะ แต่วันนี้ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลพิเศษเลยนะรุ่นนี้ผมจะให้ดูขวามือผมมือซ้ายมือขวาเนี่ยครับ เห็นไหม ผมเนี่ย ให้เห็นว่ามีทั้งปานทั้งไฟอยู่ในนี้ เป็นคนที่มือไม่สะอาดมาแต่กำเนิด เพราะฉะนั้นจะหลบไว้แม่ใครเห็น ไปอยู่กับสมเด็จไปยี่สิบกว่าปีนะที่ไม่ได้เห็นเฮ้ยมือคุณเป็นเลอะอะไรมาผมไม่ทราบมีเลย เนี่ยมันเนี่ยกรรมนะเนี่ยไม่รู้ไปทำผิดอะไรมาเนี่ยเลย แล้วก็เนี่ยนับ จุดเนี่ยนับได้เลยได้สักเท่าอายุเลย แปดสิบเอ็ดจุดอ่า คือถ้ายังไม่ได้ก็นับซ้ำเลย แต่ว่ามันได้แล้วเนี่ยนับจริง อันนี้ก็เลยนี่เพิ่งเปิดเผยความลับเป็นครั้งแรกไม่รู้ว่ามีเสน่ห์อะไร ไม่เคยให้ใครได้เห็นว่า ฝ่ามือเลย แต่ทั้งหมดนี้ก็ให้ท่านได้จำไว้ว่าเนี่ยถ้าเรารวมกันเมื่อไหร่ได้ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้น และที่ผมไม่ต้องมาพูดระเบียบแบบแผนที่ที่ท่านให้ไว้ โอ้ท่านมันจำเป็นจะต้องทำอยู่แล้วไม่ทำมันก็เอาออกมา ใช่ไหมทั้งที่ผมมาคุยอะไรอย่างนี้ท่านก็จะไปหาอ่านไม่ได้หรอกที่ไหนอ่ะ เราประสบการณ์ที่ได้อยู่มาตั้งแต่ บวชแต่อายุสิบสี่ปีนะ แล้วจะพูดอะไรต่างที่คิดว่าเอ๊ะไม่น่าพูดเลยต้องยกโทษยกประโยชน์ให้แล้วเพราะผม ไม่เคย ยุ่งไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลยเท่าไหร่ นมก็เห็นแต่นมผม ผมเคยเคยพูดแบบนี้ อะไรเอ่ยที่ จับไม่ได้แต่กินได้ เออไม่รู้ เออจับได้จับได้กินได้ ทำไมท่านบอกว่า เห็นแล้วเห็นแล้วไม่จับจับแล้วไม่กิน ก็คือนมนี่แหละนมกระป๋องจับได้แต่ว่านมจริงๆอย่าไปจับโอ้ย กินได้แต่นมกระป๋องนมจริงๆกินไม่ได้นอกจากนมพ่อนมแม่ นั้นถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอถวายพิเศษไว้ ถ้าจะถามลูกศิษย์ที่จะมาบวชเนี่ยสำคัญนะ จะไม่มีใครมาบอกนะถ้าไม่ใช่ผมอ่ะ คนที่มาบวชเนี่ย ถ้าหากว่าโตมาด้วยนมนมแม่ ไม่ยากสอนง่าย แต่ถ้าลูกคนไหนที่ไม่ได้โตมาจากนมแม่โอ้ มันฉลาดกว่าเราเยอะเลย นะเพราะมันโตมาด้วยนมวัวนมควายนมหมีเนี่ย ว่ายากสอนยาก นะ <laughs> สมเด็จที่เคยพูดนะเวลาบวชเด็กเล็กๆมาได้วิ่ง โยมไม่เห็นโอ้เณรน่ารักน่ารัก เออก็น่ารัก เล็กๆก็น่ารักแต่พอโตหน่อยแล้วเณรน่ารักก็เหมือนกับ เหมือนกับลูกหมา ลูกหมาเล็กๆที่น่ารัก แต่พอโตไปหน่อยก็ขี้เลือ แต่นกยูงอะเล็กๆไม่น่ารัก น่าเกลียดนะ ขนก็ปุบปับปุบปับเลยแต่พอโตแล้วมันก็มีขนสวยเลย นั่นท่านก็พูดให้ฟัง ก็เพราะเหตุที่ว่า ถ้าอยากจะเอาเด็กที่ดีมาเนี่ยก็ต้องถามลูกศิษย์ซะก่อนว่า เออบวชมาทั้งทีออกไปแล้วเนี่ยขอถามสักคำนะ จะหาเมียให้ตัวหรือจะหาลูกให้แม่ แต่ผมไม่ขอถามท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าคณะตำบลเพราะหมดสิทธิ์แล้ว แต่ถ้าลูกศิษย์เขายังมีสิทธิ์ก็ ถ้าจะหาเมียให้ตัวก็อันไหนชอบสวยรูปสวยรวยทรัพย์รับวิชามารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรมเอาเลยแต่หายาก ผมก็พยายามหานะรูปสวยรวยทรัพย์รับวิชามารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรมหาไม่ได้ ก็เลยบวช บวชอายุสิบสี่ปีแล้วไม่ได้ผมพูดให้ฟังเฉยๆไม่รู้เรื่อง บวชพระสองพันห้าร้อย เป็นเณรห้าร้อย ใครด่าห้าร้อยผมจะไม่โกรธเลยเพราะยี่ห้าศตวรรษพอดี ถ้าบวชพระก็ห้าร้อยเจ็ดสิบ มาถึงบัดนี้ก็ จำพรรษาไม่รู้กี่พรรษาแล้วเนี่ย แต่เราเถอะ มีโอกาสก็มาเล่ากันให้ฟัง เพราะนั้น ถ้าหากว่า เราจะถามอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เขาให้เขาคิดได้ถ้าหาเมียให้ให้ตัวเองก็เอาอย่างนี้ สักหกเจ็ดข้อให้ได้สักสองข้อก็ดีนะ แต่ถ้าจะหาแม่ให้ลูกจะหาอะไร อันนี้สำคัญนะ ด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนที่ยังรู้ไม่จริง ชอบตำหนิชอบชี้โทษของคนอื่น โทษคนอื่นมองเห็นเป็นภูเขา โทษของเรามองไม่เห็นแม้เส้นขน โทษคนอื่นเหม็นเบื่อเสียเหลือทน โทษของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร โทษของตนเหม็นไม่เป็นไรเป็นไง แล้วหน้าหนาวเราคงโตแล้วตอนประมาณทนได้ ถึงทนเลย แต่ถ้าคนอื่นไม่ได้เฮ้ยอย่างนี้มาตนเนี่ยนั่นความผิดของตัวเองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะมักจะมองออกสู่คนอื่น มักจะไม่มองเข้าหาตัว เพราะฉะนั้นหัวใจของพระสังฆาธิการที่จะปฏิบัติตามธรรมวินัยต้องอ่านใจตัวเองออก บอกใจตัวเองได้ ใช้ใจตัวเองเป็น เห็นใจตัวเองชัด ที่ผมมาพูดเนี่ยเป็นภารกิจหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบโดยไม่มีใครบังคับ แต่ภาระหน้าที่ที่ท่านวิทยากรอาจารย์มาพูดให้ฟังในวันนี้นั่นแหละครบถ้วนเลย ผมก็นั่งแอบฟังอยู่โอ้เนี่ย ผมโชคไม่ดีเลยไม่ได้เป็นเจ้าคณะตำบล มีกรรมเยอะเลยมาถึงวันนี้ไม่กี่ถือวินัยจะดีกว่า วินัยคือระเบียบแบบแผนขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรม
พระครูศรีรัต คุณาจารย์ เจ้าวัดเจ้าคณะตำบลบ้านถิ่นนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูได้เป็นตัวแทนของรุ่น
ขอโอกาส คณะพระสังฆาธิการ ก็ ร่วมประชุม สัมมนา ถวายความรู้ แก่พระสังฆาธิการ
ที่รูปนามปัจจุบัน เพื่อให้เห็นรูปนาม เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา